ทำขายฝากครับ
เท่าไรคะ
10,500,000ครับบริการรวดเร็วดีครับ ก็มีหาอยู่หลายที่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่สรุปแล้วคือข้อเสนอของทาง Land for Loan ดีที่สุดครับก็จะไปขยายธุรกิจที่ทำอยู่
อ๋อ
ก็มีชำระหนี้บางส่วนบริการรวดเร็วดีครับข้อเสนอที่โอเคครับ มียื่นกับจะขอเพิ่มวงเงินเพิ่มกับธนาคาร
อ๋อ ค่ะ
แต่ทีนี้มันรายละเอียดเยอะจะเอานู่นเอานี่
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้ต้องเอาอย่างนู้นอย่างนี้ก็เลย กว่าจะจบเรื่องนี้ก็ไม่รู้ <laughs> ไปถึงไหนแล้ว ดีครับดีครับ น้องๆที่มานี่ก็ถือว่าช่วยได้เยอะธุรกรรมอะไรต่างๆนี่รวดเร็วดี สามารถเคลียร์จบได้
ค่ะ
ก็อยากให้ลอง <coughs> เข้ามา ปรึกษาแล้วก็ฟังข้อเสนอ ถ้าเราดูแล้วลองเปรียบเทียบกับที่อื่น ถ้าโอเค ผมว่าแลนโอเคที่สุดแล้วฮะ